ก่อนบินไปเกาหลีค่ะ เพื่อนต้มเป่าเป้ยหม่าล่าไว้ให้น่ากินมาก นี่ อันนี้คือเซตเล็กนะคะ อันนี้คือเซตใหญ่
เซตใหญ่
ใครชอบแบบไหนก็กดไปได้เลยค่ะ แต่ที่เห็นอันเนี้ยเซตเล็กนะ ยอก
Everything เนี่ย
<laughs> น้ำจิ้มของเซตเล็กนะคะ มีแถมไปให้1ถุง ถ้าใครอยากได้แบบจุใจนะคะ กดแบบขวดแยกไปนะเจ้า นี่นะคะ น้ำจิ้มงา
นี่ขอบอกเป็นเซตเล็กนะจ๊ะ เซตเล็กกินได้ 1-2 คน
ลูกชิ้นนี่น่ากินมากตอนแรกเป็นอย่างอ่ะชีสจ้ะ
ชีสเป่าก่อนนะคะ
<laughs>
นี่ไอเลิฟฟองเต้าหู้
เห็ดหูหนูขาว ไม่มีคำบรรยาย
นอกจากคำว่าอร่อย